สวัสดีครับ CTW Rider นะครับ แปด กันยา หกหก เรามีรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ คันที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็น Honda Steed สี่ร้อย เอกสาร Invoice สวัสดิมิตร ราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท รายละเอียดตัวรถ สภาพรถเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันครับ ก็เป็น Steed สี่ร้อย ทรงเดิมนะครับ สะอาดสะอาด โครเมียมสวย สีสวยนะครับ เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวเดินวนรอบรถดูสภาพดูรายละเอียดก่อนนะครับ เดี๋ยวไล่ตำหนิไล่ให้ทีละจุดนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผมขอเอานี่ลงนิดนึงครับ พอดีมัดท้ายกระบะมานะครับ มัดโช้ค ยังไม่ได้เลื่อนลงครับ โอเคนะครับ มันปรับได้นะไม่ได้เตรียมอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือทำเสร็จอะไรเงี้ย ก็ถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนแบตให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้แบตลูกใหม่นะครับ แล้วก็ใส่ก๊อกน้ำมันนะครับ แล้วก็เช็คทำความสะอาดคาบูอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ลงรายละเอียดนะครับโดยรวมสีก็สวยนะครับ ยางโอเค โครเมียมสวยนะครับ เครื่องดี คันนี้ช่างผมบอกว่าบิดติดมือนะครับ แรงอยู่ ผมลองขี่แล้วก็จริงนะ คันนี้แบบปื๊ดๆเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันครับ ตำหนิที่ผมเห็นอย่างเดียวคือซี่ลวดล้อหน้านะครับ ผมก็พยายามขัดเท่าที่ขัดได้นะ แต่ว่ามันมีบางอันที่มันเป็นแบบสนิมบ้างนะครับแต่ว่าก็ไม่เยอะหรอก แต่ก็แจ้งลูกค้าก่อน บางท่านซีเรียส จริงๆมันเอาน้ำยากัดสนิมล้างได้ครับ แต่ว่าผมพยายามขัดแล้ว แต่ว่ามันก็มีบางบางอันที่มันยังเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะ ที่ที่เห็นแล้วแบบเยอะนะครับ ไม่เยอะไหม ไม่เยอะไหม เอาแล้วแต่คนซีเรียสแล้วกันนะครับ ก็หนึ่งอย่างนะครับ ยางหน้าสวยนะนะครับ ซีลโช้คเปลี่ยนแล้ว เป็นปัญหาปกติของ Steed สี่ร้อย นะครับ ซื้อรถ สิบ คันเจอซีลโช้ครั่ว น่าจะต้องมี เจ็ด คันนะครับ ประมาณ อ่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่เจอนะครับ เพราะว่า มันอายุอานามนะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนให้หมดแล้วแหละนะครับ อันนี้ซีลโช้คไม่มีรั่วนะครับ แกน แต่ซื้อมารั่วนะ แต่ขายลูกค้า ไม่รั่วแน่นอนนะครับ เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว ครับ ข้างหน้าก็ไฟเดิมนะครับ ไฟเลี้ยว ก็เบิกใหม่ นะครับ สภาพก็ยังคู่หน้านะครับ ก็ยังใหม่ๆอยู่ นะ ไฟหน้าเดิมนะครับ ตุ๊กตาแต่งแฮนด์ออกแนวปีกนก กระจกแต่งนะครับ สายเบรกแต่ง สายคันเร่ง ดึงกลับสองเส้นนะครับ เดิมโรงงานนะ ส่วนใหญ่ถ้าแบบช่างไทยแปลงบางคนก็จะใส่เส้นเดียว แล้วก็ปล่อยเส้นหนึ่งไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นสองเส้นดึงกลับ โรงงานนะครับ ไม่ใช้งานได้ปกตินะครับ นะ มองข้างล่างก็จะมีครอบหม้อน้ำนะครับ ที่เป็นสแตนเลส เอ้ย ที่เป็นแบบชุบโครเมียมมา เป็นเหล็กชุบนะ นะครับ สภาพก็อยู่ยังดูเงาเงาใหม่ๆนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ครอบคอ นะครับ แผงพลาสติกครอบคอสภาพดีไม่มีแตกร้าวครับ สีสวย ถัง สีสวยนะครับ กองเดิม คาบูเดิม ท่อเดิมนะครับ แต่ว่าท่อผ่ามาแล้ว เสียงจะ ดังกว่าท่อเดิมนิดนึงนะครับ โครเมียมอะไรก็สวย นะครับ โอเค ฝาข้างเป็น เหล็กนะครับ ชุบโครเมียมนะ ท้ายเป็นกันชนตูดเป็ดนะครับ คือจริงๆถ้าเป็นตูดเป็ดจริงๆอ่ะล้อต้องเป็นล้อตันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า เอ่อ มันสับอะไรกันอะไรยังไง หรือหยิบยืมอะไรกันยังไงเนี่ย นะครับ แต่ดูจากตัวตูดเป็ดแล้ว เนี่ยล้อตันจะถูกแยกไป นะครับ ไปใส่คันอื่นแล้วเอาอะไรเอาล้อที่ไม่ใช่ตูดเป็ดมาใส่นะครับ มันก็สับอะไรได้กันได้หมดแหละ แล้วแต่คนประกอบนะครับ ล้อหลังสวย ซี่ลวดโอเคนะครับ ไม่มีสนิมเลย ท่อมีรอย ถลอกนิดหน่อยตรงนี้นะครับ บางโคนหลังสวยนะครับ ไฟท้าย ดอกยางหลังเต็มๆนะครับ ยางคันนี้สภาพดีนะครับ หน้าหลัง ฝั่งโซ่อยู่ครบนะครับ สเตอร์โซ่สเตอร์โอเค พักเท้าคนซ้อนมีครบนะครับ เบาะเนี่ย น่าจะหุ้มมาใหม่ หุ้มมาใหม่แหละ โคตรหนาเลยนะครับ แต่ก็นั่งสบายนะ ครับ นิ่ม ใหญ่ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝาข้างนะครับ เป็น เป็นเหล็กชุบนะ แล้วก็โครเมียมฝั่งซ้ายก็สภาพดี นะครับ สีสวย สีถังสีอะไรสวยนะครับ ไม่มีแตกร้าวนะ ที่ปิดคอซ้ายขวา ถังเงาๆเลยนะครับ บางคนหน้าก็เงาๆนะครับ ก็มีเรื่องที่ผมแจ้งมีซี่ลวดเป็นสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับล้อหน้า แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าเล็กน้อยนะครับ กับอายุกับอายุรถ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ เรามาดูองค์รวมตัวรถกันดีกว่าว่าสภาพมันแบบเป็นยังไงบ้าง คันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยครับ ข้างบนก็มีตุ๊กตาแต่งนะนะครับ แฮนด์แต่ง ไมล์วิ่งมา สามหมื่น ถ้าตีต่างว่ามันไมล์ไม่เสียนี่ก็คือวิ่งน้อยจัดนะครับ สามหมื่น ยี่สิบ กว่าปีนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้มันเสียตอนหรือไม่เสียหรือเปล่าเลยเราอย่าไปซีเรียสกับเลขไมล์แต่ถือว่าก็น้อยนะ พวกถังพวกอะไรก็เงานะครับ เป็นกระจกเลย เบาะไม่มีขาดนะครับก่อนจะไปฟังคลิปเสียงสรุปตำหนิหน่อย ตำหนิมีซี่ลวดล้อหน้านะครับ มีขึ้นสนิมบ้างนิดหน่อยนะครับ ตัวท่อมีตำหนิ ตรงนี้นะครับ ล้อหลังสวย ยางหน้าหลังโอเค โครเมียมสวยนะครับ ไม่มีเขาเรียกอะไร ไม่มีลอกนะ ไม่ว่าจะเป็นแท้งเครื่องนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านบนก็เงาเงากองก็เงานะครับ ท่อเงา คิ้วเงานะครับ คิ้วบางคนหลังโครเมียมโอเคนะครับ ทั้งซ้ายและขวา นอกนั้นไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องครับ ระบบไฟอะไรขึ้นหมดนะครับ เกียร์ว่าง ขาตั้ง ออยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวตัวใหม่นะ มีสวิตช์ไฟหน้าแยกนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยเดี๋ยวลองเบิ้ลดูครับไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแยกนะครับนะครับ ไฟเลี้ยวอะไรติดหมดนะหน้าไมล์ไฟท้ายนะครับ ระบบไฟออกทุกจุดนะครับครับ สูงต่ำใช้ได้ปกติครับ แต่ดังนะ ถ้าเราไม่ใช้ไฟหน้าเราก็ปิดตรงนี้นะครับ เครื่องเดินไม่มีสะดุดนะครับ นะครับ คร่าวๆประมาณนี้ คันนี้เรา service ให้ เบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะทำการขาย เยอะอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแบต ลูกใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลโช้ค หน้าหลังใส่ก๊อกน้ำมันนะครับ แล้วก็มี ล้างทำความสะอาดคาร์บูเรเตอร์นะครับ เบื้องต้นนะครับ เพราะว่าของเดิมเราไม่รู้ว่ามันสกปรกไหมนะครับ เราก็ต้องรื้อไหนๆรื้อมาแล้วเราก็ให้ช่างทำความสะอาดเลยนะครับ ก็ มีเปลี่ยนสายคันเร่งนะครับ หลายรายการอยู่นะครับ กว่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ลองขี่แล้วก็ปกติสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ ก็แจ้งลูกค้าเบื้องต้นนะครับ ว่าเรา service ให้เรียบร้อยแล้ว บางทีอ๋อน้ำมันเครื่องถ่ายให้แล้วนะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ service ขนาดนี้กับราคาที่จะเปิดต่อไปนี้นะครับ Steed สี่ร้อย เอกสาร อินวอยซ์ สรรพสามิตนะครับ สภาพเดิมสีสวยโครเมียมสวยนะครับ ยางสวย ไมล์สามหมื่นนะครับ กับราคา ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท อยู่ไม่ไกลจากร้านเกิน สองร้อย กิโลเมตร ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเหมือนเดิม นะครับ ก็ทักมาคุยกันนะครับ ก็ใครต่อรองได้มารับเองรถได้นะครับ หรืออยู่ไกลแค่ไหนก็คุยกันได้ เดี๋ยวเรื่องราคาว่ากันอีกทีนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้ครับ CTW Rider รถแนวนี้เรามีเข้ามาตลอดติดตามได้เลยครับ ทั้งช่องทางนะ ก็คือร้านอยู่สมุทรสาครนะครับ ติดตามได้ที่เพจร้านเป็นหลักนะครับ บน Facebook CTW Rider นะครับ แล้วก็พวกคลิปพวกรีวิวก็จะอยู่บน YouTube นะครับ CTW Rider Official นะครับ เข้าไปดูได้เลย ย้อนหลังมีคลิปเก่าๆอยู่เลยครับ ศึกษาหาความรู้ ชอบสไตล์ไหนลองเข้าไปดูได้เบื้องต้นนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ